ClickNews-TV เทปนี้ไปกันที่ Multy Beauty ที่ล่าสุดได้เนรมิตลานสยามสแควร์ซอย 5 จัดงาน Happy Multy 6th Anniversary เพื่อขอบคุณลูกค้าฉลองครบรอบ 6 ปี ภายในงานพบกับคู่จิ้นสาย Girl love ฟรีนสโรชา และเบกกี้รีเบคก้า จากซีรีส์สุดฮอตทฤษฎีสีชมพู ที่มาร่วมกิจกรรมสุดพิเศษคืนกำไรให้แก่ลูกค้า พร้อมมอบความสุขให้กับแฟนๆ และแจกของรางวัลมากมายค่ะสำหรับร้าน Multy Beauty เป็นแหล่งรวมไอเทมเด็ดโดนใจสาวๆ มีให้เลือกกว่า 200 แบรนด์ดัง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ความงาม เครื่องสำอาง สกินแคร์ และน้ำหอม โดยเฉพาะเครื่องสำอางเกาหลีที่เป็นกระแสและหายาก มีทั้งหมด 4 สาขาด้วยกัน ได้แก่ สาขาสยามสแควร์ซอย 5 สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สาขาเมกะบางนา และสาขาแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
ก็วันนี้อยากจัดงานขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่เป็นระยะเวลา 6 ปี เราก็อยากขอบคุณไม่ว่าจะเป็นการจัดโปรโมชั่นหรือว่าเชิญน้องฟรีนน้องเบคมาร่วมงานขอบคุณลูกค้าในวันนี้ค่ะ
อืมค่ะ วันนี้ดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงาน
ค่ะ
Anniversary ครบ6ปียินดีด้วยค่ะก็
ขอบคุณค่ะ
อย่างที่บอกว่ารวมทั้งเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์แบบจากเกาหลีคือเยอะมากๆและที่สำคัญคือที่หนูชอบมากคือน้ำหอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนะคะยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะโอ้เป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานกันแล้ว
อืม
อา
ก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะเข้ามาช็อปหนู่ก็ชอบมาช็อปนะคะที่นี่ก็
ใช
อาขอบคุณค่ะ
มีแบบ โอ้เครื่องสำอางเยอะมากค่ะแล้วก็สกินแคร์เยอะเหมือนกันค่ะก็จะมาช็อปอีกแน่นอนค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะ Multy Beauty มีทั้งหมด4สาขาแล้วค่ะ มีอยู่สยามแฟชั่นเมกะบางนา แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในอนาคตเดี๋ยวเราจะมีขยายสาขาต่อเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ฝากลูกค้าทุกคนก็อุดหนุนต่อเรื่อยๆนะคะ รวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยมีโซเชียลแพลตฟอร์มทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
Facebook IG Twitter แล้วก็รวมถึง TikTok ด้วยค่ะ